ครัวคลาสสิกครัวในตำนานของเขยลาวสวัสดียามมื้อเช้าครับสวัสดียามมื้อเช้า
ในตำนาน สวัสดีครับ
ตื่นมากับเช้าเลยเนาะ <laughs>
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
มื้อนี้มีเมนูหยัง
สวัสดี มากินข้าวน้ำกัน
สองคนเฮานะมื้อนี้
สองคน
<laughs> เขากินเบิดแล้ว
กินไปแล้ว
ปิ้งป่าเออ
พอดีสลองดำหน้าจังหน่อยไอ้ไส้มาหากันเลย
ฮะ อืม
ดำหน้าแล้วเฮากินกินก้อยปลาครับเมื่อวานเนี่ย
โอ้ โหแสดงแสดงว่าซิเมอร์แล้วตัวนี้
แม่นครับ กินก้อยปลากับทีมงานเพิ่นดำหน้าแล้วแล้วก็
อืม
ลุงท่องไปหาปลามากอะ
อืม
นะ ใส่อหย่างก็ไอเขาห้องว่า
แสดงว่า
ไอเทมเด็ดใส่ไอเทมเด็ดไป
ใส่เทียมเด็ด
จักหน่อย
อืม
มื้อนี้กินข้าวเช้าครับ กินข้าวเช้าแล้วสิเดินทางกลับไทยครับ
เมื่อวานเมื่อวานก็ตีลังกากันอยู่
ครับไอ้ไส้ก็สิผู้ไทดำกับเพิ่นสิไป
<laughs>
adventure ต่อตามภาษาผู้ไทดำ
เออตามภาษาผมไม่เลยครับ
เพราะว่าผู้ไทดำเพิ่นเป็นคนมัก adventure นะครับจังติดตามเส้นทางการเดินทาง
อืม อืม
ของผู้ไทดำนะครับ
อืม
ส่วนผมก็เสร็จภารกิจแล้ว ดำหน้าเสร็จภารกิจก็เดี๋ยวกลับบ้านซะก่อนเดี๋ยวเขาเขียวจังสิพาพี่น้องมา
เออ อืม
มาอีก มื้อนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ไทดำนะครับอ้ายไส้มา
โอ้เขาเขียวช่วงช่วงไหนช่วงปลายปีนี่บ่
มาเยี่ยมมายาม เอ้าเขาเขียวก็อีกสามสองสามเดือน
อีกสองสามเดือนนี่เนาะ
เออ
สองสามเดือนสิกลับมาอีกอืม
เขาแตกกอไปหาไส้เบ็ดบัดนี้
โอ้คือคือสุดยอดสุดยอด
หาไส้เบ็ดปลาดุกตัวบัดนี้
ถ้าติดตามให้พี่น้องไปติดตามเด้อเคยลาวกลับมาแล้วเคยลาวกลับมาแล้วเด้อ
ครับขอบคุณครับ ถามว่ากินปิ้งปลาครับปิ้งปลาน้ำกระดิ่งเมนูเช้านี่นี่ง่ายๆกินกับ
โอ้นี่ ป่าส่วนมากที่เราเห็นนี่คือนักจากน้ำกระดิ่งมาเนาะ
ธรรมชาติแมนแมน
อืม
น้ำกระดิ่ง
น้ำกระดิ่งเป็นในตอนนี้ สิล้นแล้วบ่
น้ำกระดิ่งก็เต็มครับ
เต็มนะ
น้ำกระดิ่งมันมันมันขึ้นอยู่กับระดับน้ำโขงครับเด้
อืม
หาลังเทื่อน้ำกระดิ่งไหลกลับนะครับเพราะว่าน้ำโขงมันเต็มเต็มแล้วมันต้องมันต้องไหลกลับ
โอ้ย โอ้มันเต็ม ย้อนกลับ
ครับเวลามันแห้งมันก็
อืม ช่วงนี้เดี๋ยวย้อนกลับน้ำกระดิ่ง
นี่มันเสมอครับ นิ่ง
โอ้นิ่งเลย
นิ่งเพราะว่าระดับน้ำโขงมันเต็ม
ซ้ำกันเนาะ
มันไหลครับย้ำน้ำย้ำน้ำแต่ว่ากับ
ซ้ำกัน อืม
ระบบนิเวศก็เปลี่ยนไปแล้วครับเพราะว่าธรรมดาตามกาลเวลา
อืม อืม อืม
มันมีเขื่อนครับ เขื่อนมันก็บ่คือธรรมชาติเนาะที่มันมันน้ำมันก็ไหลธรรมชาติ
อืม
แต่ว่าเขื่อนมันก็ขึ้นกับการจัดการบริหารน้ำแล้วบัดนี้
อืม
ก็เป็นตามกาลเวลาครับธรรมดาความเปลี่ยนแปลงบ่มีอหย่างที่
แม่นอยู่ดอก
มั่นคงและถาวร
อืม
ถ้ามีเกิด แล้วก็ต้องมีเสื่อมแล้วก็มีดับ
อือฮึ
คือเฮาแหละครับ <laughs> เฮาเกิดมาเป็นเด็กน้อยมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เฒ่าแล้วก็ต้องจากโลกนี้ไป
แม่นครับแม่น อืม อืม เขาก็ ซ่อมแซมไป ซ่อมแซมกันไปอ่ะกินข้าวนำกันครับบัดนี้
มา
กินข้าวกับเขยลาวสองคนนะฮะทางอื่นเขาเรียบร้อยเบิดแล้ว
ครับ ละพอเฒ่ากินละพอเฒ่ากินละ
อ่ะเดี๋ยวกินยังไงเดี๋ยวเฮาค่อย แยกย้ายกันนะฮะจะได้แยกย้ายกันครับเขยลาวมื้อนี้เพื่อที่จะไปต่อเฮากับไปต่อเขยลาวกับไปต่อคือกัน แล้วจะมีอีกทริปพิเศษพิเศษนะฮะสำหรับพวกเฮาอยู่น่าจะไปไก่เติบเลยนะฮะเร็วๆนี้แหละ
เร็วๆนี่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 นี่คิดคุยกันกับไอ้
อืม
คุยกันกับผู้ไทดำ แล้วก็บักหนึ่งบักหนึ่งบักหนึ่งน้องชายบักหนึ่ง
ดำ
ทีมงานสามก้อนเสาของผมนะครับ
แบะ อืมมีอยู่มีมีทริปพิเศษเฮาอยู่
อืม
ม้วนแน่นอนทริปนั้น อืม
คุยกันว่าเฮาติอ่าจัดตั้งแต่ภาคใต้ใต้สุดของสปปลาวนะครับแล้วก็มาออกกลาง
อืม อืม
เฮาเฮาบ่ขึ้นไปฮอดเทิง เพราะมันจะไกลไกลเกิน
กลางก็พอละฮอดนครเขาก็ออก
เขาจะบอกบึงกาฬ
เอาบึงกาฬบอก
เขาจะบอกบึงกาฬเขาจะเอารถลงแพ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
กลับบึงกาฬ
ได้การซะ
เขาจะย่าวมาจากผุนเลยมาจากอัตตปือ
อืม
มาจาก
อืม
จำปาสักเหมือนทางใต้ครับ
อืม ไปทางไปทางที่มันไปง่ายนะครับทางใดเป็นขี้ตมกับสิบุภาไปดอก
ครับ ครับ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 
<laughs> โมเป็นโฟวิน
จะบ่ Adventure ไปนะ จะบ่ Adventure ไปนะ
โมเป็นโฟวินนะเอาถ้าติดตามด้วยพี่น้องเด้อถ้าติดตามนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮากินข้าวเสร็จแล้วก็ลำลากันก่อนนะครับก่อนที่จะออกเดินทางสำหรับมื้อนี้ก็ ก็เออเป็นอีกมื้อหนึ่งที่ ที่แดดมาแต่เช้าเลยครับ <laughs> โอ้ยขับมอเตอร์ไซค์มันสิบ่อันฮ้อนบ่ อ่ะกินข้าวก่อนมาดิ
ระดับผู้
ฮะ
ระดับผู้ไทดำ
ฮะ
Adventure เนาะ
ฮะฮ้อนอยู่แหละ
สิบแปดแปลงของสปปลาวเนี่ย
โอ้ย
ว่าแม่นผู้ไทดำเพิ่นไปพาพี่น้องไปชมบรรยากาศเบิดแล้ว
เออ อืม เนาะถ้าเบิ่ง
แล้วก็ ผู้ไทดำเนี่ยถือว่า เป็นช่องหนึ่งนะครับที่ อ่าท่องเที่ยวในสปปลาวแล้วก็พรีเซนต์
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเพิ่นเข้ามาถือว่าเป็นยูทูบเบอร์
ครับโอ้ ครับผมครับผม
แล้วก็เป็นไกด์นำเที่ยวในตัว
นำเที่ยวนำเที่ยว
นะครับนำเสนอ
ครับ อืม
ถือว่าเป็นแม่ ประชาสัมพันธ์ให้ทั้งสปปลาวพร้อมผู้นี้
อืม ครับ
นะครับซุกยู่ซอยกัน
อืม
นะครับผมเองในฐานะเขยอยู่นี่ก็ซ้ำว่าแม่นบ้าน ความคิดเห็นมันธรรมดาครับแม้แต่ลูกพ่อแม่เดียวกันมันยังคิดบ่คือกัน
อืม แมน
ถือกันแน่บ่ถือกันแน่มันก็เป็นธรรมดาครับ
<laughs> อืม
มันมีแค่ ภาพง่ายๆเลยเอากระดาษมาล่ะครับ
อืม อืมอืม
ขีดเส้นใส่กลาง นี่แหละ เขาว่าขีดเส้นลองลบเส้นออกอันเดียวกัน
ครับผม
นะครับ คนลาวคนไทย ลองลบไทยกับลาวออกจะเหลือคำว่าคน
อืม
แปลว่าเราเป็นคนเหมือนกัน
คนเหมือนกัน
ผมมองในมิตินี่พวกผมมองในมิตินี่
คนบ้านเดียวกันอืมคนบ้านเดียวกัน
พวกผมมองเข้ามาเป็นคนด้วยกันเป็นมนุษยศาสตร์น้ำกันเป็น
อืม
เป็นเพื่อนมนุษย์ร่วมกัน ชุบผมเอามิตรภาพมามองเอาความรักมาน
อืม
ำมันบ่สามารถ แบ่งเป็นเส้นยาวทำใดได้สิกว้างทำใดสิลึกสิสูงทำใดสามารถแบ่งบ่ได้
อืม อืม
เพราะผมมองในมิตินี่พวกผมไม่ได้บ่ได้มองในมิติว่าอันนั้นประเทศลาวอันนี้ประเทศไทย
อืม
อันบ่บ่บ่ได้มองสั่นครับผม
อืม อืม
ผมมองว่า อ่าเฮานะครับเป็นเพื่อนมนุษย์นำกันแล้วก็พี่น้องทั้งพี่เพิ่น เพิ่นกะ เฮ้ยเขาบอกว่า มันมันคือกันทุกอย่างไหมเนี่ยกินกินข้าววัฒนธรรมอย่างเขาก็เลยเขาเลยมีความสุขที่จะ
อืม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคือกัน
ครับ
จ้ำแจ่วคือกัน
ความสุขที่จะได้ชมธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาติทั้งพี่มันยังอุดมสมบูรณ์
<laughs> อืม แม่น ครับ
เขาชื่นชอบ แบบนี้ครับ เมืองผมก็เห็นมา มาพอสมควรเพราะว่าผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองมาเนาะกรุงเทพแม่นบ่พี่แขกก็ไปใช้ชีวิตในกรุงเทพกัน
อืม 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 แม่น
มันเบิ่งเขาเดียวก็เบื่อ
อืม
แต่ว่า ธรรมชาติ ภูเขาแม่น้ำอหย่างต่างๆเนี่ยมัน ขี่รถ ไปนำทางซื่อๆมันก็มีความสุขไหม
เห็นบรรยากาศก็งามก็มีความสุข
แม่นบ่ แม่นครับ เอา
โอเค
บ่ว่ากันครับพี่น้องครับมันแตกต่างหลากหลายมุมมองทัศนะคนเฮามันบ่คือกันนะครับ
ไป อืม
แม้คือผมว่าแหละแม้แต่พ่อแม่เดียวกันออกมามองเดียวกัน
อืม
ลูกครอบครัวเดียวกันเนี่ยคือบ่คือกันยังบ่ถือกันก็มีนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดาก็เคารพนะครับเคารพทุกความคิดเห็นเนาะพี่แขกเนาะเฮาก็
ครับ
ยืนยัดแล้วก็เฮ็ดใน
ของเฮา
ได้เป็น อย่างไรมุมมองทัศนะของเฮาไปนะครับเนาะอันใดที่จะเป็นจุดเล็กๆนะครับเฮ็ดให้
อืมอืม ครับ
สองประเทศนี่ฮักแพงกันนะพวกผมพวกเฮาพร้อมที่จะเฮ็ดนะครับพร้อมที่จะ
อืม
เฮ็ดให้มันให้มัน บ่ได้มองในมิติที่ผมว่าล่ะแม่น้ำโขงเป็นแค่เส้นแบ่งประเทศครับ
อืม
แต่ว่า บ่สามารถ เอามาแบ่งคำว่า มิตรภาพและความฮักความแพงได้นะครับ
คนคนก็ยังข้ามไปข้ามมาได้ล่ะ
อ่า
ถึงเสียแบงก็ยา
อ่าขนาดขนาดแบ่งน่ะก็ยังได้ข้ามนะครับมันเป็นมันเป็นธรรมดาบ่มีอย่างที่ฝืน
ข้าม <laughs> รถแบงก็ยังเอ็ดเอ็ดสะพานข้าม
แม่น
<laughs> มันมัน
เพื่อเพื่อเชื่อมกันเนี่ย
อืมมันบ่ได้
เพื่อเชื่อมกันบ่มีใครจะอยู่โดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ครับ
อืม ครับ
บนโลกใบนี้ไม่มีใครอยู่โดดเดี่ยวแม้แต่พวกเราเอง
อืม
เฮาเป็นมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนี่ยบ่มีผู้ใดที่โดดเดี่ยว
อืม อืม
นอกจากพระสายป่าครับ
อืม
อืมถ้าถนนเส้นนี้
พระกับบโดดเดียวได้เหรอก็ยังมา
อ่าแม่นแม่นก็ต้องต้องอาศัยโยมคือเขา
<laughs> โยมมือเอา
อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ต้อง ต้องบิณฑบาต
อืม
เพราะมันเป็นกิจวัตรของเพิ่น
อืม
นะครับมิฉะนั้นก็สรุปได้ว่า ไม่มีใครโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้เราต้องอยู่ร่วมกันแล้วก็อย่างอย่างมีความสุขที่สุด
อืม อืม
อย่าไปเอาคำว่าแม่น้ำโขงมันยาว สี่พัน กว่ากิโลเมตรมันผ่านมาหลายประเทศ
อืม
ตัวนั้นมันเป็นแค่เส้นแบ่งครับ
อืม
อ่าแต่ว่าคำว่าฮักคำว่ามิตรภาพเนี่ย
อืม
พี่น้องลองอนุมานเนี่ยผมมึงดูว่ามันยาวส่ำใด
อืม
อ่ามันกว้างส่ำใดมันเลิกส่ำใดมันสูงส่ำใดนะครับนี่แหละครับเอาทัศนะของพวกผมมันมันมีส่ำนี่
อ่ะ โอเค เอากินข้าวเฮ้าไปเลย
เอากินข้าวครับ
กินข้าวดีกว่า ครับกินข้าวครับเดี๋ยวกินคือ
แฮงบอกแฮงเงาเลย
<laughs> แล้วจึงมานั่งฟังเคยเล่าเว้า อ๋อ กินข้าว ไปครับได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับเคยเล่ากะจะกลับบ้านแล้วพอดีเลยนะฮะ ไปเดี๋ยวเฮาไป ลำลาเขาก่อนนะครับผมกับแพ็คกระเป๋าไม่ได้เตรียมอย่างว่าหลายครับทริปนี้เป็นทริปแบบ เอ่อ มาส่งน้องป้าเสร็จแล้วก็เลาะเล่นมาหาเคยเล่านะฮะ โอ้ผู้ใดขับรถนี่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดนี่ขับรถนี่เนาะ อ่ะ ผู้ใดขับรถเนาะคือเก่งแท้ฮะ ฮะ โอ้ ขับรถป้านี่ฮะ อย่าเล่นนะรถมันสิไหลนะ รถมันสิไหลนะ <laughs> ไป เขยลาวนะฮะก็จะต้องเดินทาง กลับคือกันนะฮะ ไป เดี๋ยวล่ำลากันก่อนนะฮะ
พ่อแขกน้องกดมั่ว
ฮะ ฮะ
น้องกดเล็บ
โอ้ไม่เล่นเลยไม่เล่นเลยเอาบ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
เจอกันประเทศไทยเจอกันประเทศไทยทั้งหมดทำความเคารพ ว้า <laughs>
มีกันให้
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว
เดี๋ยวไป
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็วสบายดีเร็วสบายดีเร็ว
บ่มีกับ ยำบ่มีกับยำบ่มีกับยำมาครับบ่มีกับเอาดำคือเก่าเอาไปเลย
สบายดี สบายดีสบายดี
น้อยบ่มีเงินได้แย่กองเงียนะ
เอาบ่ ไปรถ ไปเลย
เอา
ครับผม
แยกย้ายกันนะวันนี้เจอกันประเทศไทยครับเจอกันประเทศไทย
สวัสดีครับ ครับ ได้เข้าสอบหนึ่ง
โอ้ ได้เขาอันนี้เขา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 ใกล้น้อยมั้นี่
เข้าสอบหนึ่งไอ้สัมภาระเดี๋ยวป๊อปเปิ้ลก็จะเดินทางกลับน้ำเลย แมนแมนเนี่ยเราไปไว้กินโคตรตรงหน้าเวลาพี่แขกไปกั้นกินเข้าเลยล่ะ
โอ ได้กัน เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปตามไปกินพูดนะเพื่อนฮอตมีชิงหลิวแล้วมั้ย ชิงหลิวป่ะเนี่ย
อ่า
บ่มีจังข้ามนั่น
บอครับ เบ็ด
เบ็ดธรรมดาดีป่ะ
เบ็ดหลอกเบ็ดหลอกเบ็ดเบ็ด
โอ เคโอเค
บริชิตกระยาว่าแต่เด็กพกเพราะว่าคนมันหมักเลยครับ
อ่า เอาเดี๋ยวเจอกันประเทศไทยสบายดีไหมฮะสบายดีสบายดีสบายดีไป
ครับ สบายดี
มาแล้วมาแล้วนอนคืนนึงมือแล้ววันนี้อยู่ดีมีแห้งมันยืนมันยืนปะโอ้ได้ลูน้อยเนาะ
เออแข็งแข็ง
ลูน้อยอยู่นี่เนาะอยู่นี่เนาะ
น้อย
หลานหาคนเลยเด้
โอ้คัก
ไหลผ่าเข้าเรือ
คักหลายเอาเดี๋ยวแยกย้ายออกเดินทางกันนะฮะ
ไป
มาอยู่สิบมือ เข้าของสิบมือ จากนั้นกะเบอร์เมอร์เมอร์
ไปส่งมาแขกมาบ้านแล้ว
โอ้ซุมลิงเอ้ย
ส่งมาแขกมาบ้านแล้ว
ฮะ ซุมลิงเอ้ย เปิดละมั้งปั๊มหนึ่ง สายมือเป็นตลาดนะฮะ ตลาดโพนเจริญ ไปเดี๋ยวเราออกจากโพนเจริญกันครับ ผมก็จะขี่เลาะเล่นไปนะฮะ บ้านกระแตบบ้านกระแตบบ้านกระแตบสามกิโล ไปเบิ่งกันนะครับ ไปเดี๋ยว เข้าไปเบิ่งในอ่าเขาเขาบอกว่าบ้านนี้ที่ตรงเข้าไปมันจะไปสุด ใส่เนาะน้ำหินบูนบ่ โผล่มาอีกเทื่อนึงก็เป็นทางขี้ดินแดงเลยนะครับ ทางเส้นนี้นะครับผมกำลังจะพาเพื่อนๆเข้าไปที่บ้านกระติบนะฮะกระติบบ้านนาผมเองก็บ่เคยมาดอกนะฮะพอดีอยู่ในเส้นทางผ่านเฮาก็เลยลองใช้เส้นทางนี้เบิ่งนะครับ ภูเขาสวยมาก ภูเขาหินปูนครับ เข้าไปข้างในกับภูเขาภูเขาภูเขาครับโอ้เต็มเลย ถามมันก่อน ไปกระติบบ้านหน้าไปทั้งพีอยู่บ่กระติบบ้านหน้า กระติบบ้านนา อันนี้บ้านหยังอันนี้น่ะ ฮะ บ้านกระแตบ กระแตบแล้วก็กระติบ
กระแตบแล้วก็บ้านคูเพชร
คูณเพชรกระติบนี่อยู่สุดเลยบ่
สุดเลย
สุดเลยบ่โอ้มันมีหยัง มีถ้ำลับแล เมืองลับแลเจ้าเคยไปแล้วบ่
บ่เคยไป
<laughs> สามารถจะใส่กันนี่
ไปดำนา
มันจะดำหน้าแล้วแล้วบ่
ยัง
อ๋อดำหน้าก็แต่งตัวงามแท้เนาะแต่งหน้างามแท้ เอาเข้าใจไปก่อน โอ้ทางผุนเอ็ดหายเอ็ดหน้า ดำหน้าครับเขาดำหน้ากัน โอ้บรรยากาศโคตรดีเลยอะฮะนี่แหละหน้าฝนครับ ฤดูดำหน้านี้มันเขียวขจีมาก บ้านกระแตบอันนี้บ้านกระแตบ บ้านกระแตบแล้วค่อยไปบ้านกระติบ บ้านกระแตบ บ้านกระแตบ ใครแน่แต่มันบ่ฮ้อนนะ โอ้บ้านใหญ่อยู่นี่นี่บ่แม่นบ้านน้อยเด้นี่ มีวัดพร้อม ฝนจะตกเด้อถ้าฝนตกนี่เบื้องบ่จืดเลยครับทางเป็นลักษณะคล้ายๆกับดินหนังหมูอะ ทางเป็นลักษณะกับดินหนังหมู เส้นทางครับ เพิ่มเลเวลให้เฮาอีแล้วครับ เลเวลอีกแล้วเพิ่มเลเวลให้เฮาอีกแล้ว ฮะนะ เพิ่มเลเวลให้เราอู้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 บ่ไปตีละทางพุ้นนะครับไปทางพี่ดีกว่าครับป้าป้า ทางง่ายๆนะพี่ โอ้ย เลเวลเล เริ่มแล้วครับเริ่ม up level ให้เฮาละ <laughs> มาตอนแรกก็คือดีนะ ขี่มาลึกเข้าลึกเข้าก็เริ่มนี่แหละฮะ ถึงได้บอกว่าถ้าฝนตกนี่ อย่ายังจังเลยอ่ะถนนมืนฮะ บอกไว้ก่อนแต่เบรกหน้านี่สไลด์เลยอ่ะ แต่เบรกหน้านี่สแลกทันทีเลย อย่าหยุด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  มืนนะ มืนน่ะมันเป็นนางหมูอ่ะ ดินนางหมู ดินนางหมูนี่เคยไปตีลังกาอยู่ปากเซมาแล้วฮะ โอเค โอ้โหโผล่ออกมาครับภูเขางามๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ภูเขาใหญ่เลยลูกบ้าใหญ่นึงฮะ สุดลูกหูลูกตา ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง ขี่เข้ามาเมื่อกี้ก็มีทางแยกกับหลายแยกอยู่ครับ ตรงไปก็ได้เลี้ยวไปเข้าหมู่บ้านเดี๋ยวไปเบิ้งหมู่บ้านกันนะฮะ หมู่บ้านอันนี้แผนผังงามงามครับ แผนผังงามมากเลยอ่ะ แผนผังเป็นสี่เหลี่ยม เป็นรูปสี่เหลี่ยม ว่างได้ยังลงตัวมากเลยอ่ะ จากบ้านอย่างอันนี้ บ้านที่อย่าง มีหมู่บ้านใหญ่อยู่บ้านหนึ่งนะฮะ หมู่บ้านใหญ่ ไปทางใดล่ะไปทางที่บอกไป หมู่บ้านนี้จะว่างว่างว่างแผนผังเป็นตารางครับ เป็นตารางสี่เหลี่ยม โอ้ยฝนลงแล้วบัดนี้ ฝนตกฝนตก น่าจะใกล้จะฮอดทางทางเลี้ยวครับ ต้องมีหาหาทางแยกแล้วก็เลี้ยวขวา หาทางแยกแล้วก็เลี้ยวขวา อันนี้คืออย่างอันนี้วัด โอ้ประตูโค้งวัดตัวน่ะ วัดป่านี่ มีวัดป่านำฮะ เฮาก็จะเจอแยกให้เลี้ยวขวาเจอแยกให้เลี้ยวขวาแม้นแยกนี้อยู่บ่ แม้นอันนี้อยู่บ่แม้นอันนี้เนาะ ทางเข้า กระติบบ้านนาโอ้นี่เนาะแหล่งท่องเที่ยว วัดกระติบบ้านนาเมืองลับแล เฮามาในช่วงฝนนะ ชุ่มฉ่ำกันไปเลยเปียกกันเบิดแล้วตอนนี้ ไป กระติบบ้านนา ขี่เข้ามาเบิ่งซื่อเหรอครับ อาจจะบ่ได้เข้าไป เข้าไปแบบทำลับแลฮะ เพราะว่ามันต้องได้จอดรถแล้วก็ต้องได้ยางฮะน้ำกันหลายช่วงนี้ กระติบบ้านนา เขียวเลยครับงามบ่ สุดยอดเลยฮะธรรมชาติ ธรรมชาตินะครับใกล้จะฮอดแล้วครับ ภูเขาคุณฮะ ภูเขาหินปูน ลูกบักใหญ่นึงนะ ลูกยางใหญ่เลยนะครับปาด สุดยอดเลย คนก็เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเนี่ยฮะ โอ้โห วิวหลักล้านวิวหลักร้อยล้านนะฮะ วิวหลักร้อยล้าน งามบ่ งามครับงาม เข้ากับแสวงหาธรรมชาตินี่แหละนะฮะ สุดยอดเลยนะฮะ มีรถไถไผ่นอกจอดไว้น่าจะเช่าให้เช่าหน้าแถวนี้ ฤดูดำนาฤดูดำนา ปะยังขี่เข้าไปอีกครับ สุดมองใดก็คือสุดมองนั้น วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นมาแต่ไส ไปเล่นน้ำนี่นี่ ยิ่งน้อยช่วงนี้ไปเล่นน้ำมา น่าจะใกล้จะฮอดแล้ว มีต้นไม้ใหญ่ โอ้เขียวขจีเลยครับเข้ามานี่สดชื่นเลย มีต้นไม้ขนาดใหญ่ต้นเปื่อยอยู่เนี่ย น่าจะติดสายน้ำหินปูนครับ แม่นบ่ฮือ ฮอดเล้านี่บ้านกระติบปะนี่ฮะ บ้านกระติบ บ้านกระติบบ้านหน้าต้นมะพร้าวสูงใหญ่นี้ แสดงถึงความเก่าแก่ของหมู่บ้านแห่งนี้ สบายดี ปะ <laughs> ฮอดแล้ว ฮอดแล้วร้านอาหาร <laughs> ทางเข้าแหล่งท่องเที่ยว โอ้ไปทางพีทางเข้าแหล่งท่องเที่ยวโอ้พระเต็มเลย แต่เขายังบ่เข้าไปครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็มีบ่กี่หลังคาเลื่อนนะ ผู้ใดสิมาอ่า นี่ฮะทำลับแลนะฮะกะนี่แหละหมู่บ้านกระติบฮะ หมู่บ้านกระติบบ้านนา เป็นหมู่บ้านน้อยๆฮะที่ตั้งอยู่ เอ่อ ภูเขาหินปูนล้อมรอบครับ ธรรมชาติสวยงามมาก มันสุดบ้านแล้วบ่ จี พี เอส ไปฮอดใส ทางเส้นนี้จะทะลุกับเส้นใด ฮึ ขี่เข้าไปก่อนครับ มีบ้านคนนะฮะมีบ้านมีเฮือนคน ตรงไปกะบ่มีอย่างแล้ว ตรงไปกะไปทางไปให้ไปหน้าเขาครับ เออน่าจะแมนนะ น่าจะแมนนะเขาต้องย้อนกลับป้าซะ ย้อนกลับมาตรงทางเข้าครับถ้าไผ่จะเดินทางเข้าไปที่หมู่บ้านกระติบเออ เอ่อทำลับแลนะฮะนี่แหละฮะ จะต้องมายุดยุดจุดนี้ก่อนนะครับ พระเต็มเลย เดี๋ยวเราขี่เข้าไปก่อนครับ รถอย่างเยอะเลย โอ้ น้ำหินปูน น้ำหินปูนนะฮะ สุดยอดเลย น้ำไหล น้ำไหลต้องได้นั่งเรือไปนะ แม่นบ่ฮึ ต้องได้นั่งเรือไป โอ้ต้องได้นั่งเรือไปครับ
นั่งเรือไปส่งพุทธละ
โอ้ข้ามไปแล้วก็ย้างไปไกลวะ
ย่างขึ้นว่า นายเพิ่นให้ข้ามย่างไปนี่แหละไป
อ๋อ
ขันว่า คนไก่เจ้าเพิ่มเติมก็ได้เอาเหือเข้าไปส่งอยู่พุทธงานพุทธ
มืด โอ้ย้างพุ้น โอ้ไปผู้เดียว <laughs> เอาบ่บ่ไปดอกมาเบิ่งบรรยากาศ ขอบใจขอบใจ เอาไว้โอกาสหน้านะฮะเฮาน่าจะได้
มันยากมันไปยากมันฝน
หน้าฝนมันยะแมนอยู่
โอ้น้ำก็เริ่ม
เอาไว้เอาไว้หน้าหนาว
เออแม่ละ
หน้าหนาวเฮาอาจจะได้คามอันนี้เฮามา
แม่แม่
เบิ่ง อันนี้ซื้อๆทางไปทางมา เอาบ้านกระติบกะ บ่ไกลฮะขี่เข้ามาไกลแล้วก็ บริการเซาเรือนะฮะเพิ่นสามารถไปส่งอยู่ ทางพุ้นก็ได้ครับ ปะทำ หรือว่าเขาจะเลือกที่จะย้างไปก็ได้ น้ำหินปูนนะนี่ ปริมาณน้ำเยอะครับ ถ้าเป็นช่วงแล้งก็แห้งเลยแหละแถวนี้ ย้างคามได้พุ่นละ สุดยอดแห่งบรรยากาศเลยนะครับ มุมนี้ก็เป็นมุมที่งดงามอีกมุมหนึ่งนะครับภูเขาหินปูนนี้ลูกบากใหญ่หนึ่งนะฮะ งามหลายเลยต้องได้มุดทำหินปูนเออต้องได้มุดทำเอ่อภูเขาหินปูนลูกนี้แล้วก็จะไปโผล่ ทำเอ่อหมู่บ้านลับแล เอาไว้ช่วงหน้าหนาวครับ หน้าฮ้อนนี้บอบอครับเอ้ยบอแมน หน้าฝนนี่ <laughs> บอครับโอ้ยผมกะปะ หน้าฝนนี้คือสิบอนะเพราะว่าน้ำหลาย ปริมาณน้ำหลายความชื้นความแฉะกะหลายนะฮะ อยู่นี่มีเอ่อร้านอาหารนำได้ ร้านอาหารแล้วก็จุดจอดรถอยู่นี่แหละนะฮะรถมาจอดเสร็จแล้วก็ย่างเข้าไป น่าจะมีจุดฝากรถ นี่ฮะ มีร้านอาหารต้อนรับนักท่องเที่ยวนะฮะมีนักท่องเที่ยวมีพระนำ มาจากประเทศไทยก็มีนะฮะ มาจากประเทศไทย นะ
วัดม่วงบ่
แมนแล้วเอาเอา
เห็นปัดอะไรอยู่ประจำเนาะ
บ่มาจากบ้านไหนครับ
มาถ้าสักคนนี้คืออันนั้นละ
บ่อยู่บ้านม่วงบ่เอา
เออสว่างแดนดิน
บ่อยู่สว่าง โอ้สวัสดีครับซิมือแล้วบ่
มาสองคืนแล้ว
อ๋อมันเข้าไปนอนข้างในบ่ฮะเปียงในน้ำ
พระพระอาจารย์ไปนอนทางใน
โอ้น้ำไหลบ่
เพิ่นว่าน้ำน้ำอยู่ในถ้ำนั่นหลายแต่ว่าน้ำตัวนี้มันบกลง
อ๋อ บกลงแล้ว
เออขาทานน้ำหลายคนนี้เรือมันจะเข้าไปจอดนาถ้ำได้เลย
อ๋อ แสดงว่าเพิ่งออกมากัน ไปกลางกลางเต็นท์นอนที่ไหนบ่
เออไปปักกด
ปรากฏนอนคักบ่
กาก กางเต็นท์อยู่เพิ่นละเพิ่นอันนี้เพิ่นเพิ่นนอนเฝ้ารถในวัดนั่นอยู่ในวัดในบ้าน
คักบ่ครับ อ๋อ อ๋อเจ้านอนฟักเอารถมาจอดนี้ เอาว่างๆก็มาเที่ยวได้เด้อเพื่อนๆเด้อ บ้านกระติบบ้านนา ไป
กระตึบได้บ่มันกระติบได้กระตึบได้
กระตึบบ่โอ้กระตึบบ้านนาโอ้บอกผิดมาสุดคลิป <laughs> บ้านกระตึบ
กระตึบปันนาได้บ่แม่นว่ากระติบเนี่ย
เออกระตึบกระตึบบ้านนาเนาะ เอาโอเคบ้านกระตึบบ้านนา บ้านกระตึบบ้านนา ไปก็ได้เพราะ
เออไปไปโชค
มีโอกาสเดี๋ยวมามุดทำ บ้านกระตึบเด้อโอ้ยเอาผิดมาสุดคลิปเลยขอประทานอภัย ป้าเดี๋ยวห้าออก ออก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 ครับ แหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะครับ แบบธรรมชาติอย่างสุดๆเลยนะฮะในดินแดนแห่งนี้ ความเขียวขจีนะครับบวกกับเอ่อชาวไร่ชาวนาชาวบ้านอยู่นี่กับเอ็ดเกษตรกันเต็มเลยนะฮะ เขานี้ออกไปเบื้องนี้เขียวขจีไปหมดเลย โอ้เข้าไปนอนข้างในคือสิเย็นจอยๆเนาะ <coughs>